โอเค วันนี้เรามาต่อกันที่ quest โลกอีก quest หนึ่งที่เราเห็นแล้วแหละว่ามันมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่นี้ ชื่อ Wang แต่ว่าเราปล่อยให้เขายืนซาซาเกโยอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้มาคุย วันนี้เราว่างแล้วเพราะว่าเราทำเสร็จไปหลาย quest มากแล้ว เรียกได้ว่าแทบจะไม่เหลือ quest ดองอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยซิว่าเขาต้องการอะไรจากเรา ท่านวีรชนแห่ง Millelith จงคุ้มครอง โปรดอย่าให้ Chasm เกิดปัญหาถาโถมอีกเลย ขอให้การขุดเหมืองในคราวนี้เป็นไปอย่างราบรื่น ขอให้พี่น้องที่เลิกขุดเหมืองก็จงมีความสุขในเส้นทางของตน ท่านวีรชนแห่ง Millelith ขอจงคุ้มครอง ท่านวีรชนแห่ง Millelith ขอจงคุ้มครอง อืม ว่าไง มีเรื่องอะไรเหรอ คุณบูชาอะไรอยู่เหรอ อ๋อ ฉันกำลังบูชาอนุสรณ์หินเพื่อรำลึกถึงกองทหาร Millelith น่ะ <laughs> ถึงหินนี้ดูเหมือนจะเป็นแค่หินธรรมดาธรรมดา แต่มันถูกสร้างขึ้นที่นี่เมื่อห้าร้อยปีที่แล้ว Chasm ทั้งหมดนี้ได้รับการคุ้มครองโดยกองทหาร Millelith ดังนั้นทุกครั้งที่เราจะลงไปที่เหมือง เราก็จะมาสักการะที่นี่เพื่อขอให้ดวงวิญญาณผู้กล้าแห่งกองทหาร Millelith คุ้มครองเรา พวกเขากลับคืนสู่ธาตุและหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเหมือง ดังนั้นการอธิษฐานถึงจิตวิญญาณที่กล้าหาญของพวกเขาก็เหมือนกับการแสดงความเคารพต่อ Chasm ดังคำโบราณที่ว่าในโลกมีเทพเจ้า ในธาตุมีวิญญาณ บรรดาผู้ที่เสียสละชีวิตเพื่อเราก็ควรจะได้รับการรำลึกถึงจากเราไม่ใช่เหรอ
ห้าร้อยปีก่อนเหรอ
ใช่ ห้าร้อยปีก่อน ตอนนั้นภัยพิบัติมืดได้กลืนกิน Chasm ไปจนหมดสิ้น ราชาแห่งหินได้ออกคำสั่งให้กองทหาร Millelith คอยปกป้องเส้นทางแรกของ Chasm นั่นเป็นการต่อสู้ที่ย่ำแย่มาก ภายใต้การนำทัพของยักษ์สา กองทหาร Millelith ได้ออกมาสกัดกั้นศัตรูอย่างไม่หยุดหย่อน สุดท้าย กองทหาร Millelith ชุดหนึ่งก็ได้ล่อศัตรูไปยังส่วนลึกของ Chasm และความโกลาหลทั้งหมดก็ได้ยุติลง ว่ากันว่าอนุสรณ์หินนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการนี้
อ่า นึกไม่ถึงเลยแฮะว่ากองหินน่าเกลียดเนี่ยจะมีประวัติความเป็นมาแบบเนี้ย
เฮ้ยม่อนปากเสีย ตบแม่ง <laughs> เจ้าตัวจ้อย อย่าลบหลู่คนตายแบบนี้สิ ไม่ต้องห่วง มันไม่กัดใครหรอกนะ เห่าแต่ไม่กัด
ไอ้ เห่าพ่อง ใครเป็นเจ้าตัวจ้อยไม่ทราบ
<laughs> อ่าอ่า ยังไงก็เถอะ นี่เป็นตำนานที่คนคุ้นเคยกันดีสำหรับทุกคนที่เติบโตขึ้นมารอบๆ Chasm เรื่องราวถูกเล่าขานมานาน แล้วก็ถูกเล่าในหลากหลายรูปแบบด้วย ถ้าเธอคุยกับคนอื่น พวกเขาอาจจะเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป บางทีนี่อาจจะเป็นเสน่ห์ของประวัติศาสตร์ละมั้ง <laughs> ฉันก็ไม่ได้มีการศึกษาอะไรก็พูดส่งๆไปอย่างนั้นแหละ จะว่าไปแล้วก็มีข่าวลืออยู่เป็นเนืองๆนะว่าในหินพวกนี้มีความลับซ่อนอยู่ ตามคำบอกใบ้แล้วอาจจะนำพาไปสู่สมบัติที่กองทหาร Millelith ทิ้งไว้
อะอะไรนะสมบัติที่กองทหาร Millelith ทิ้งไว้เหรอ
เนี่ยหูผึ่งใช่นะ
ช่วยขยายความในส่วนนี้หน่อยได้ไหมอ่ะจู่ๆไพมอนก็รู้สึกสนใจแล้วสิ
อ่า <laughs> มันก็ แค่ข่าวลือแค่ข่าวลือเท่านั้นแหละ เรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับที่กองทหาร Millelith สร้างอนุสรณ์หินนี้ขึ้นมาก็ได้ นี่มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยคนงานเหมืองหรอกเหรอ อ่ากองทหาร Millelith เป็นคนสร้างอนุสรณ์หินนี้ขึ้นมาเหรอ ใช่ ตอนนั้นกองทหาร Millelith และคนงานเหมืองของแคซึมต่างก็ได้สร้างอนุสรณ์หินนี้ขึ้นมา ถึงแม้ว่าการต่อสู้ในแคซึมจะสิ้นสุดลง แต่ก็ยังมีทหารจำนวนมากของกองทหาร Millelith และยักษ์สานิรนามที่ยังคงติดอยู่ใต้เหวลึกตลอดกาล หนึ่งในนั้นมีกองทหาร Millelith คนหนึ่งพลัดตกลงมาจากที่สูงในขณะที่ช่วยคนงานเหมืองอพยพ ทำให้หลังของเขาได้รับบาดเจ็บ แขนและขาก็ไม่สามารถขยับได้ แต่ว่าภายหลังได้ยินมาว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้กับชะตากรรมของตัวเองเลยสักนิด มิหนำซ้ำยังได้ฝึกฝนตัวเองและกลายเป็นหมอที่มีชื่อเสียงในที่สุด ซึ่งเขาได้ช่วยเหลือคนอื่นๆที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเขา ว่ากันว่าอนุสรณ์หินนี้เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงสหายเก่าของเขาหลังจากที่เขาได้รับวิชั่น เอ๊ะ ต่อมาเรื่องราวของเขาก็ค่อยๆเลือนหายไป และถูกแทนที่ด้วยเรื่องราวอื่นๆอย่างสมบัติของทหาร Millelith หรือมรดกของยักษ์สา แต่นั่นก็เป็นแค่ตำนานที่ไม่มีมูลก็เท่านั้น พวกเราคนงานเหมืองส่วนใหญ่ยึดมั่นในการทำงานด้วยตัวเองมากกว่า ดังนั้นจึงไม่ค่อยเชื่อถือข่าวลือสมบัติอะไรนี่มากนัก แต่ว่า
แต่อะไรเหรอ
ไม่มีอะไร ฉันหมายความว่า ถ้าเธอตั้งใจจะหามันจริงๆ ฉันก็จะไม่หัวเราะเยาะเธอหรอก ฉันก็เคยคิดเหมือนกันนะ บางทีตำนานของสมบัติอาจจะเป็นแค่เรื่องโกหกก็ได้ ผู้คนจากรุ่นสู่รุ่น เพียงแต่ต้องการใช้วิธีนี้เพื่อให้เรื่องราวของอนุสรณ์หินถูกเล่าขานไปยังรุ่นหลัง และไม่ถูกลืมเลือนไปก็เท่านั้นเอง แต่ยังไงก็ตาม ตำนานก็เป็นแบบนี้แหละ หากนำของสักการะหกอย่าง อ๋อ ไอ้นี่ไง ที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆแคซึมมาสักการะ เธออาจจะได้รับของขวัญจากกองทหาร Millelith ก็ได้นะ ของสักการะหกอย่างเนี่ยแบ่งออกเป็น หมวกพิทักษ์ที่ช่วยคุ้มครองทุกคนไม่ให้บาดเจ็บจากหินที่ตกลงมา ถ้วยแห่งสามัญอันเป็นอนุสรณ์แห่งมิตรไมตรี มึงไอไอจุดที่มึงแพนกล้องไปอ่ะมันไม่ใช่ตรงนั้นเว้ย กูกูไม่ได้กูไม่ได้เก็บถ้วยแห่งสามัญมาจากตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ เอ้ย อ๋อ มันแพนกล้องไปตรงจุดที่ ไอกองทหาร Millelith ที่มันปลอมตัวเป็นโจรตอนแรกอ่ะมันอยู่ แล้วเราไปสู้พอสู้เสร็จแล้ว มันก็เข้า cutscene แล้วก็มี quest แฝงตัวเข้าค่ายศัตรูไม่มีใครรู้ขึ้นมาซึ่งถ้าเราทำ quest นั้นเสร็จอ่ะ มันก็จะได้ถ้วยแห่งสามัญอ๋อมันต่อเนื่องกันแบบนี้ เพราะอย่างเงี้ยมันก็เลยแพนกล้องมาตรงนี้ก็คือตำแหน่งของที่แบบว่าตำแหน่งที่ทุกอย่างมันเริ่มต้นอ่ะคือถ้าเราเริ่มทำจากตรงนี้แล้วตามไปเรื่อยๆในท้ายสุดเราก็จะได้ถ้วยแห่งสามัญอ๋อเข้าใจละ ขนนกแห่งท้องนภา สัญลักษณ์แห่งปณิธานอันสูงส่ง อ๋ออ๋ออ๋อมันมันพยายามแพนกล้องไปตามจุดต่างๆที่ผมไปเก็บไอ้ของหกชิ้นนี้มาได้ครับอ่าอ่าโอเค หอกนักรบ ที่เคยใช้ปราบศัตรู อ่าอ่าใช่ใช่ ไอ้ตรงที่มันแพนกล้องไปอ่ะคือจุดที่เราไปเก็บมาเลยใช่ใช่ ดอกไม้มองการไกลที่เติบโตขึ้นบนยอดของแคสซึม ไอ้ดอกไม้อันนั้นก็คือดอกที่เราไปเก็บขึ้นมาที่มันเป็นดอกหน้าตาเหมือนดอกคิงสินน่ะ แล้วพอเก็บมาปุ๊บไล่ตั้งวูโฉมันโวยวายบอกว่าเนี่ยดอกไม้ของมันนะมาเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงอ่าถ้าใครจำได้อะ quest ของไออะไรนะ มันชื่อ quest ว่า อ่าตำนานอะไรสักอย่างบนยอดเขาเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วจำจำชื่อ quest ไม่ได้แต่ว่าทำไปแล้วทำทำแล้วก็อัดคลิปลงไปแล้วด้วยเพิ่งผ่านไป และนาฬิกาแดดแห่งช่วงวัย อันรำลึกถึงอดีต อ่าอ่าอ่าแน่แน่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเราก็เพิ่งไปเก็บมา
ฟังดูชวนงงจังแฮะ แน่ใจนะว่าคนรุ่นหลังไม่ได้แต่งขึ้นจริงๆอ่ะ
ของสักการะทั้งหมดนี้อยู่ในแคสซึมเหรอ ใครจะไปรู้ล่ะไม่แน่ตำนานอาจจะถูกแต่งขึ้นก็ได้ ดังนั้นหลายปีมานี้จึงไม่มีใครพบเห็นสมบัติในตำนานจริงๆเลยสักคนไงล่ะ อ้อจริงสิ จะว่าไปแล้วยังมีอนุสรณ์หินอีกแห่งหนึ่งนะ เฮ้ย ตั้งแต่ที่แคสซึมปิดตัวลงทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปจึงไม่มีใครไปสักการะที่นั่นเลยเน่ะ เธอช่วยไปทำความสะอาดตรงนั้นหน่อยได้ไหมแค่ทำนี้หน่อยๆก็พอแล้วล่ะ เทือกเขาพันอ่านี่ไง quest สุดท้ายที่เราตามหาอยู่เทือกเขาพันปี แล้วก็ของสักการะเนี่ยเราเก็บมาครบแล้ว เราสามารถถวายได้เลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เอ้าแล้วแล้วที่บอกว่าให้ไปทำความสะอาดนี่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุยคุยซ้ำได้ไหม ของสักการะที่ต้องหาให้เจอได้แก่หมวกขนนกถ้วยนาฬิกาดอกไม้แล้วก็หอก แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครหาของเหล่านั้นครบได้เลย แต่กูเนี่ยหาครบแล้ว หาครบก่อนมารับ quest อีก เนี่ยดูดิ <laughs> ครบเลยหกชิ้น เอาโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่ผมไป อ่าไล่วิ่งสำรวจตามจุดต่างๆเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่า ไอ้พวกของสักการะพวกเนี้ย มันเก็บได้จากตรงไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วระหว่างที่ผมกำลังจะมาบอกว่า ไอ้พวกของสักการะหกชิ้นมันเก็บจากไหนบ้าง ทำไมทำไมลุงเหอมาอยู่ที่นี่แล้วมันมาคุยอะไรกันสองคนวะ เอ้ยไหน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 คุยด้วยแล้วหนึ่งดิ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยแกนี่มันเศษเดนของกองโจรล่าสมบัติ ถ้าไม่ใช่เพราะช่วงนี้ฉันไม่ได้กินเห็ดจ๋าแล้วก็ ร่างกายคงไม่อ่อนแอแบบนี้ฉันคงตีจนแกร้องไปเป็นคนตั้งนานแล้ว เจ้าหัวขโมยสารเลว อยู่ดีๆก็มาชี้นิ้วบอกว่าเกรซ เออเออเออหมายถึงคิงสินที่ฉันปลูกเป็นเห็ด แล้วก็ยัดเข้าปากเฉยอ่ะ <coughs> มีมีเหตุผลแบบนี้ด้วยเหรอ
อะนั่นลุงเหอผู้กล้า เอ้าทำไมตีกันซะเองล่ะ มั่วไปหมดแล้ว
ฉันฉันกำลังหาเห็ดเลย เห็ดจ๋าพวกแต่แต่แต่พวกเขาไม่ไม่ไม่เห็นฉันลงเหมืองอีกต่อไปแล้ว เพราะงั้นฉันฉันก็เลยมาที่นี่ เห็ดอยากอยากกินเห็ดเห็ดสารอร่อย เห็ดยิ่งใหญ่ยิ่งดี ใช้เมืองค้นพบอย่างยากลำบากว่าที่นี่นะมีเห็ดขึ้นอยู่พอฉันยื่นมือออกไปคนนี้ก็โจมตีฉันแล้วก็จะกินเห็ดเนี่ยเห็ดเห็ดเห็ด เขาเขากล้าดียังไง ถึงมาลุกล้ำ สถานที่ฝึกตนของผู้สืบทอดของสำนักกูหัวอย่างฉัน ดอกไม้นี่นะเป็นของฉันแล้วก็ ผู้กล้า six-D N ด้วย
แล้วก็ผู้กล้าปลายม่อนด้วยนะ
อ่าใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ผู้กล้าไพมอน นอกจากพวกเราสามคนแล้วฉันไม่อนุญาตให้คนอื่นมายุ่งนะ แกมันเศษเดนของกองโจรล่าสมบัติ เจ้าหัวขโมยสารเลว
เอาหน้าเอาหน้าลุงเหอ ตัวตั้งวูโฉเองก็ล้างมือในอ่างทองคำแล้ว ไม่ยุ่งเรื่องของกองโจรล่าสมบัติแล้ว แถมสิ่งที่เขาทำคือการปลูกดอกไม้ ไม่ใช่เห็ดนะบอกไว้ก่อน ไม่ใช่เห็ดปีด้วย
เอาเอาฮึเอาเอาเอาใช่เหรอ
ลองดูให้ดีๆสิเนี่ยดอกคิงสินนะ
เอ๊ะเออเออดูดูเหมือนจะเป็นดอกขี้สีจริงๆด้วยฮะ แล้วเหมือนจะเวียนหัวหน่อยๆด้วยฮะ
แล้วก็ตั้งวูโฉเธอยังคิดอยากจะเปิดสวนดอกเลสลี่อีกเหรอ
เอาไอ้ยาก็ก็ถ้าที่นี่มีสวนดอกเกรสลี่ขนาดใหญ่มันก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามดีไม่ใช่หรือไง
อย่าทะเลาะกันอีกเลยนะ
เออไม่มีเห็ดจ๋าเลยเฮ้ยเห็ดเห็ดปีเห็ดปีเห็ดอันใหญ่เนื้อเห็ดเนื้อเห็ดอร่อยไม่มีเห็ดแล้วกูไปแล้วเฮียไปแล้วไปแล้ว เอ้าเอ้าไอ้ไอ้คนแก่สร้างปัญหานั่นไปซะละ ในที่สุดฉันก็จะได้ศึกษาเรื่องการปลูกดอกไม้อย่างจริงจังสักทีนะ
สารภาพว่าคุมโทนไม่อยู่ คือคนนึงผมก็จะพากดึงเสียงแบบเสียงคนตุ้ยๆหน่อยอีกคนผมก็เสียงปั่นเนี่ยคุมโทนไม่อยู่จริงว่ะอะไรวะเนี่ยอ่ะ โอ้ย คุยซ้ำได้ไหมอ่ะ สักวันหนึ่งฉันต้องปลูกสวนดอกไม้เกรซิลี่ขนาดใหญ่ที่นี่ให้ได้ อ๋อหืม six-D N มีเรื่องอะไรเหรอ อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร ที่แท้ก็แค่แวะมาดูสินะถ้างั้นก็ตามสบายเลย ฉันจะทำสวนดอกไม้ของฉันต่อแล้วล่ะ ผมคุมโทนไม่อยู่จริงๆว่ะคือตะเกียเสียงทั้งไอ้ตังทั้งลุงเหอคือแบบว่า ลุงเหอเสียงมันจะปั่นๆเสียงไอ้ตังก็จะแบบดึงๆเหมือนแบบเสียงตึงๆหน่อยอ่ะ ขออภัยนะถ้าว่าเสียงมันไม่ตรงกับคลิปก่อนๆที่ผมเคยพากย์คุมโทนยากมาก ไม่ยังไม่เคยชินกับการทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่อ่าโอเคอ่ะกลับเข้าเรื่องนะครับ สำหรับชิ้นแรกนะผมไล่ชิ้นเลยนะอย่างแรกเลยอันเนี้ยมันเรียงกันอย่างนี้ใช่ไหม มาที่ชิ้นแรกก่อนดอกไม้มองการไกล ไอ้ดอกไม้มองการไกลเนี่ยเก็บตรงนี้ครับ มาตรงเนี้ยแล้วมันจะมีดอกคิงสินขึ้น ซึ่งครั้งแรกเนี่ยถ้าเราเก็บอะตั้งวูโฉมันจะโวยวายใส่เราแล้วถ้าหลังหลังจากที่เราคุยอะตั้งวูโฉเสร็จเนี่ยเราสามารถรับ quest ของเขาต่อได้ไอ อ่า อดีตของผู้กล้าเหนือยอดเขามั้งรู้สึกชื่อ quest โลกน่าจะ quest นั่นแหละผมทำไปแล้วแล้วผมก็ลืมขออภัยครับ ก็น่าจะ quest แหละคือเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยตั้งวูโฉก็จะโวยวายแล้วก็ทำ quest ของไอ้ตั้งวูโฉต่อได้เลยอ่านี่คือจุดแรกนะครับต่อไปชิ้นที่สองนะครับผมอันนี้ขนนกแห่งท้องนภานะสามารถเก็บได้จากจุดนี้ครับมันจะมีบทพูดของม่อนขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า
ว้าวหน้าผาสูงชันขนาดนี้
แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งมันขึ้นบ่อยด้วยนะบางทีมันบั๊ก คือตอนที่ผมมาใหม่ๆอ่ะผมวิ่งอยู่แถวเนี้ยสักพักหนึ่งบทพูดไอ้ม่อนมันก็ขึ้นซ้ำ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 ไปซ้ำมาอยู่นั่นน่ะมันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในรังนกฮะขนนกไอ้นั่นน่ะมันจะอยู่ในรังนกเลยเก็บไข่เก็บขนนกขึ้นมาได้ แล้วก็อันเนี้ยถ้าเราล่อนไปเราสามารถที่จะ เก็บหีบได้ด้วยนะแต่ว่าผมเก็บไปแล้วเนี่ยถ้าเราล่อนมาทางเนี้ยรู้สึกมันจะมีหีบ spawn ด้วยถ้าผมจำไม่ผิด อ่าเนี่ยเราล่อนมาเนี้ยแล้วนอกจากจะเก็บหีบได้แล้วเนี่ยมันจะมีนี่ด้วยครับนี่หินโบราณเห็นไหมฮะคุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นจุดที่สามารถพุ่งมาเก็บหินโบราณอีกก้อนนึงได้อย่างง่ายๆมากเลยถ้าเกิดใครที่วิ่งมาแล้วมันเป็นทางผ่านชิ้นที่สามก็คือนาฬิกาแดดแห่งช่วงวัยครับซึ่งมันสามารถที่จะเก็บได้จากตรงนี้เลยอ่ะนี่ใกล้ๆ teleport เห็นไหมฮะข้างล่างมันจะเป็น teleport warp ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้เนาะวิ่งขึ้นมาตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ตรงโต๊ะใบนี้เลยเอ้ยโต๊ะตัวนี้ไม่ไม่ใช่ใบพูดผิดโต๊ะตัวเนี้ย เราสามารถที่จะเก็บนาฬิกาแดดแห่งช่วงวัยได้จากตรงนี้เลยฮะ ต่อไปก็เป็นชิ้นที่สี่นะครับก็คือถ้วยแห่งสามัญซึ่งสำหรับใครที่จำได้เลยหรือว่าดูคลิปเก่าๆของผมก็จะพบว่า ตั้งแต่ตอนที่เรามาที่ Chasm เนี่ยครั้งแรกแบบตอนแรกเลยนะ ตอนที่เราทำ quest โลกที่ชื่อว่าไอ้ไข่ผนึกซ่อนเร้นเจ็ดดารา เราจะต้องผ่านทางมาแถวนี้ เพื่อที่จะไปทำลายไอ้ Bedrock Key อันนึง ซึ่งพอเราวิ่งถึงตรงเนี้ย เราจะจะเจอกับโจรกลุ่มหนึ่ง ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สู้ แต่ว่าตอนนั้นนะด้วยความบังเอิญน่ะผมเห็นว่ามันขวางทางพอดี ผมก็เลยสู้ สู้เสร็จปุ๊บมันก็เป็น cutscene ขึ้นมาว่าแท้ที่จริงแล้วโจรกลุ่มไอ้โจรกลุ่มเนี้ยก็คือพวกทหาร Millelith ปลอมตัวแฝงตัวเข้ามาอยู่ในพวกเอ่อโจรล่าสมบัติอ่าแล้วหลังจากตรงนี้ปุ๊บอ่ะพอเราผ่าน cutscene ตรงนี้ไปใช่ไหมเราก็จะเข้าสู่ quest โลกอีก quest หนึ่งก็คือแฝงตัวเข้าค่ายศัตรูไม่มีใครรู้อ่าซึ่งน่าจะยังจำกันได้พอเราทำ แล้วที่เราสู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยหยันโบก็จะไปยืนรออยู่ตรงนี้ หยันโบก็จะไปยืนรออยู่ตรงนี้อ่าใกล้ๆ warp นี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยหยันโบจะยืนรออยู่นี้อยู่ตรงนี้เลยแล้วเราสามารถที่จะรับ quest จากหยันโบเนี่ยแล้วก็ช่วยเขาพอเราช่วยอ่าช่วยหยันโบเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้เราไปสู้อ่ากับศัตรูที่เป็นกองโจรล่าสมบัติตามแคมป์ต่างๆใช่ไหมฮะสามจุดซึ่งจุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวหยันโบมันจะพากองทหาร Millelith ไปจัดการเองแล้วก็เหลือแค่สองจุดให้เราเก็บงานเนาะอ่าพอเราเก็บงานจากตรงค่ายย่อยๆครบสองจุดรวมกับอีกหนึ่งจุดที่หยันโบไปแล้วก็จะเป็นสามจุดใช่ไหม มันก็จะมีเป้าหมายสุดท้ายมาให้เรา ไปจัดการกับหัวหน้าโจรก็คือไอ้บรัสไอ้บรัสบูเจาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไอ้ เฉิน the Flower ที่ผมบอกว่าชื่อเหมือนผู้ชายแต่ดันเป็นผู้หญิงกับชื่อเหมือนผู้หญิงแต่ดันเป็นผู้ชายเออ แล้วก็เนี่ยเรามาสู้กับมันที่ตรงนี้ครับค่ายนี้เลยใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยหยันโบยังยืนอยู่นั้นอยู่เลย พอเราสู้เสร็จปุ๊บคุยกับหยันโบเสร็จหมด cutscene เราก็จะได้ achievement แล้วก็จะมี precious chest หีบระดับสามเนี่ยเกิดตรงนี้ใบหนึ่งพอเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้มาเป็นนี่ครับ นี่ถ้วยแห่งสามัญเป็นชิ้นที่สี่ในหกชิ้นที่เราตามหาอยู่นั่นเองชิ้นที่ห้าก็คือหมวกพิทักษ์ซึ่งหมวกพิทักษ์เนี่ยสามารถเก็บได้จากจุดแรกเลยที่อ่าไอ Wang มันพูดถึงก็คือเนี่ยกระท่อมหลังเนี้ยกระท่อมร้างเนาะเหมือนจะเป็นกระท่อมคนงานเหมือง ซึ่งกระท่อมคนงานเหมืองตรงเนี้ยตอนที่ผมมาสำรวจอ่ะผมเจอจากการที่ผมวิ่งตามซีรีส์มา คือเอ่อบนเนี้ยมันจะมีเสาซีรีส์อยู่ต้นหนึ่งน่าจะอยู่ข้างบนมั้งรู้สึกผมไม่แน่ใจว่าข้างบนหรือตรงไหน แต่ว่าผมตามซีรีส์มาครับน่าน่าจะข้างล่างมั้ง น่าน่าจะแถวนี้แหละ หรืออาจจะเข้าไปในบ้าน ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป็นว่าผมตามซีรีส์มาครับตอนแรกผมตามซีรีส์เข้ามาในนี้ก่อนอ่า แล้วทีเนี้ยพอผมตามซีรีส์มาผมก็เห็นว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นกระท่อม มัน น่าแบบว่าน่าสำรวจดีอ่ะผมก็สำรวจสำรวจสำรวจอะไรไปใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมก็ลงมาตรงนี้ครับ อ่านี่ไงนี่ไงใช่ อันนี้คือจุดเข้าเซเล่เนี่ยผมตามเซเล่มาตรงนี้เลยฮะ ผมก็ลงมานี่ครับ ลงมาเสร็จปุ๊บ อ่า ผมก็ วิ่งมาถึงตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะ มันจะมีถังระเบิดอยู่ มันจะมีเสื่อ มันจะมีเสื่อปูอยู่ตรงหลุมเนี่ยครับ ตอนแรกมันจะไม่ได้มีรูอย่างนี้อยู่ มันจะมีเสื่อ เสื่อฟางปูทับไว้ แล้วก็มีถังระเบิดอยู่ใบหนึ่ง พอผมยิงจุดถังระเบิดปุ๊บ อ่า ไฟมันก็ไหม้ ไหม้เสื่อจนพอเสื่อไหม้หมดเนี่ย มันก็ปรากฏว่าอ้าวข้างล่างเนี่ยมันมีรูลับตรงนี้อยู่ด้วย ซึ่งไอ้ตรงรูลับตรงนี้แหละที่เราสามารถที่จะกดเก็บไอ้เจ้านี่ได้ครับ เนี่ยไอ้หมวกพิทักษ์ได้ ทีนี้พอเก็บหมวกพิทักษ์ขึ้นมาปุ๊บ มันก็มีเสียงโจรอ่ะโวยวายมาจากหน้าประตูบ้าน ว่า เอ้ย ใครอยู่ในนั้นอ่ะรู้นะออกมาซะดีๆ ก็คือไอ้โจรข้างหน้านี่แหละ ซึ่งตอนแรกเนี่ยไอ้ประตูบ้านเนี่ยมันปิดอยู่ ต้องเปิดจากข้างใน พอเราเก็บหมวกขึ้นมาปุ๊บอะไรปุ๊บก็ เปิดประตู มาก็จะเจอกับไอ้นี่ครับหัวหน้ากองโจรล่าสมบัติ ซึ่งได้ให้ผมเดาเลยนะ ผมยังไม่ได้คุยนะ เพราะผมดองเอาไว้กะว่าจะรอเก็บอัดอัดคลิปทีเดียวแล้วก็ค่อยๆคุย ผมเดาว่าไอ้หมอเนี่ยคือเอิร์ช เฮ้ย เธอแหละ ตามหาคนที่ชื่อเอิร์ชอะไรนั่นมากว่าครึ่งค่อนวันแล้วก็ยังไม่เจอ คนที่คุ้นเคยกับสถานที่นี้อย่างเธอคงจะหาเจอเหรอนะอ้าวไม่ใช่เอิร์ชเหรอไอ้นี่ไม่ใช่เอิร์ชเหรอ ฮะ หาไม่เจอ ก็แค่รอจนกว่าจะมีคนพบแล้วก็บังคับให้พวกเธอนำของที่หามาได้ให้ก็สิ้นเรื่อง คนเรียกฉันว่า The King's Kid ฮะ The King's Kid นั่นชื่อนะถ้ายังจัดการกับกลุ่มคนขุดเหมืองในแคสซึมนี้ไม่ได้ แล้วจะออกไปข้างนอกได้ไง มา เอาของมาให้ฉันซะดีๆ สมบัติของทหาร Millelith พวกเรากองโจรล่าสมบัติจะเก็บไว้เอง ไม่ว่านายอยากได้อะไรที่นี่ก็ไม่มีทั้งนั้น เธอบอกว่าไม่มีก็คือไม่มีงั้นเหรอ ฮึม ฉันนึกว่าเธอที่เอาแต่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ทุกวัน จะมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่านี้ซะอีก เธอเลือกแล้วกัน ว่าจะส่งหมวกพิทักษ์ให้ฉันซะดีๆ หรือจะให้ฉันต่อยเธอสักหมัด อ้าวอ้าวเย็ดแม่ ได้ดิสัตว์ กูว่ามึงคงไม่อยากสู้กับกูหรอก ปากเก่งดีนี่ ฉันว่าเธอเนี่ย คงต้องรอให้เอากระปี่มาจ่ออยู่ตรงหน้าก่อน ถึงจะยอมสินะ ปากดี กูชอบมากไอ้แบบเนี้ย The King's Kid คิดไม่ถึงสินะ กูชอบมากเลยอย่างเงี้ย โคตรชอบเลย ไปไหน มา เอาไป
เอาไป เอาไป
เออไม่คิดเลยนะว่า The King's Kid ของฉันจะตกไปอยู่ในมือของคนงานเหมือง ฝากไว้ก่อนเถอะ ว่าข้างหน้าพวกเรายังอีกยาวไกลอ้า อะไรกันเนี่ย ที่แท้ก็คิดว่าเราเป็นคนงานเหมืองที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ หน้ากูเหมือนคนงานเหมืองมากเลยไอ้สัตว์
นั่นสินะ หน้าตาสวยๆ แน่นๆ อึมๆ แบบเนี้ย ดูยังไงก็ไม่ใช่คนงานเหมืองนะ แต่มึงอะพลาดแล้วล่ะ ทะลึ่งเหลือเกินนะ ทะลึ่งเบเบ้เหลือเกิน เอ้าไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะสรุปคือ หลังจากที่ผมเก็บของมาจาก <laughs> ไอ้รูเนี้ย แล้วก็เปิดประตูมาเจอกับไอ้โจรที่ชื่อ The King's Kid อะไรเนี่ย ผมก็นึกว่ามันจะมี quest อะไรให้ทำต่อ กลายเป็นว่าคุยเสร็จแล้วมันมาท้าตีท้าต่อยเฉย ผมก็เลยเอาดาบอิล่าอัดหน้าแม่งไปดอกนึงแล้วปากเก่งเหลือเกิน โง่หลายก็ตายซะนี่ แล้วมีแค่นี้เหรอ คือมัน คือมันมีแค่นี้จริงๆใช่ไหม ชิ้นสุดท้ายก็คือหอกนักรบ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะอยู่บนยอดเขาค่อนข้างสูง แล้วก็มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรหน้าผาแบบยอดเขาแบบแหลมๆด้วย อาจจะต้องปีนเหนื่อยหน่อย อ่า ทางตรงตีนเขามันจะมีหินกระโดดก้อนนึง หลังจากที่ อ่า โดดส่งตัวขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นมาจนถึงยอดตรงปลายแหลมตรงนี้ครับ เนี่ยหอกนักรบมันก็จะมีอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยมันจะปักอยู่ ซึ่งผมเก็บไปละ อ่าโอเค หลังจากที่เราเก็บไอ้ของโบราณครบหกชิ้นนี้แล้วก็ เดี๋ยวเรากลับไปหาไอ้ Wang กันดีกว่า โอเคเจ้า Wang ตอนเนี้ยฉันน่ะไปไกด์คนดูจนครบแล้วว่าหกจุดที่เก็บไอ้พวกของโบราณของสักการะพวกนี้มาเนี่ย มันมีตรงไหนบ้าง ปล่อยให้รอซะนานมา โอเคเรามา ถวาย
ซีดีเอ็นที่ใต้กองหินก่อนหน้านี้มีโพรงปรากฏขึ้นมาด้วยละ สมบัติของทหาร Millelith มีอยู่จริงๆเหรอเนี่ย
ก็ถ้าไม่จริงแล้วมันจะให้กูเก็บของมันไปตั้งเยอะแยะ และอนุสรณ์หินนี่คืออนุสรณ์หินจารึกชื่อนักรบของกองทหาร Millelith ไว้หลายแถว และด้านล่างมีจารึกไว้ว่า เมื่อนั้นมีหลี่เย่อยู่เบื้องหลัง เราต่อสู้อย่างกล้าหาญ เราไม่หวั่นกลัวความตาย และไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ท้ายที่สุดเราก็บรรลุคำสั่งของท่านราชาได้สำเร็จ และไม่ได้ทรยศต่อความหวังของผู้คน หินก้อนนี้เป็นหนังอนุสรณ์ของเรา แม้กาลเวลาจะล่วงผ่านไป จะมีเพียง Millelith ที่ไม่ไหวหวั่น อ่า ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของทหารที่ทำหน้าที่ของทหารได้ดีนะ อ่ะคุยกับ Wang หน่อยสิ อันนี้ อันนี้โอเค ซ้ำละ ซ้ำละ แสดงว่าเราต้องลงมาข้างล่างก่อน โอ้ โอ้ artifact อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เก็บ artifact ก่อน อ๋อ เซต Tenacity of Millelith นี่หว่า แต่เป็นแบบสี่ดาว แล้วก็หีบแบบเบิ่มๆเลย แบบคือลือนะ เอ้ย Fillet Blade กำลังหาอยู่เลย
กำลังหาไอ้ Fillet Blade นี่อยู่พอดีเลยกำลังขาด ขาดสี่แล้วมั้งอ่าใช่ขาดสี่ นี่เรียบร้อย เป็นอีกหนึ่งเป็นอาวุธอีกหนึ่งชิ้นที่เราหาอยู่ครับ อ่ะข้างล่างนี่มีหีบแล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาอ่านแผ่นศิลานี่กันดีกว่า แผ่นศิลาเล็กๆที่มีข้อความจารึกไว้ว่า ศึกที่เกิดในแคซึมทำให้ข้าเสียแขนขาทั้งสี่ ข้าจึงทำได้แค่สั่งให้ใครสักคนบันทึกและสลักไว้ในที่แห่งนี้ ในการต่อสู้ที่ดุเดือดนี้ ถึงแม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่ทุกครั้งที่คิดถึงสหายที่ล่วงลับไปทำให้ข้านอนไม่หลับตลอดคืน และด้วยร่างกายที่อยู่ในสภาพนี้ทำให้ข้าโกรธแค้นที่ไม่อาจตามเหล่าสหายไปได้ ข้าพยายามดับชีวิตตัวเองแต่ก็ไร้ผล เมื่อราชาได้ยินดังนั้น จึงได้ตำหนิและเรียกสติของข้ากลับมา ท่านราชาได้มอบชุดและหมวกเกราะคืนให้กับกองทหาร Millelith แต่ข้าไม่สามารถตอบแทนความโปรดปรานนี้ได้ จึงต้องปล่อยให้ฝุ่นธุลีปกคลุมไว้ แล้วรอวันที่ผู้ถูกลิขิตมารับมันไป ทุกท่าน ชีวิตนี้ข้าคงไร้ซึ่งโอกาสแล้ว หวังว่าชาติหน้าเราจะได้เป็นสหายร่วมชาติ ดื่มเหล้าแห่งคำปฏิญาณร่วมกัน และปราบศัตรูแห่งลีเย่ด้วยกันอีกครั้ง อ่า ลึกซึ้งลึกซึ้งอยู่ น่าจะเป็นประวัติของทหารสักคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตจะมี reference หรือมีบทบาทอะไรพูดถึงอีกหรือเปล่า แต่เรากลับมาคุยกับ Wang ก่อนว่า สมบัติมันอยู่ข้างล่างนี่เองไอ้เพื่อน สมบัติมันอยู่ข้างล่างเลยเพื่อน มันมีอยู่จริงนะเพื่อน อ้าวคิดไม่ถึงเลยนะ ว่าเธอจะหาเจอจริงๆ นี่คือสมบัติของทหาร Millelith จริงๆเหรอ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร แต่เธอสามารถหามันเจอได้ ทหาร Millelith ที่ทิ้งสมบัตินี่ไว้คงจะต้องดีใจแน่ละ ภัยพิบัติครั้งนั้นผ่านมากว่า ห้าร้อย ปีแล้ว พอคิดถึงเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนที่แห่งนี้คงเป็นสนามรบอันโหดร้ายที่บรรพบุรุษของเราต้องเสียสละชีวิตนับไม่ถ้วน ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่า ในยุคนั้นผู้คนจำนวนมากต้องต่อสู้เคียงข้างท่านหลอดแห่งหิน หนึ่งในพวกเขาจะเป็นที่จดจำจากผู้คนตลอดหลายศตวรรษหรือเปล่านะ พวกเขาเคยสงสัยหรือลังเลในหน้าที่ของตัวเองไหมนะ คนธรรมดาที่ไม่ได้รับ vision จะภักดีต่อเทพที่ไม่เคยเฝ้าดูพวกเขาเลยไปจนตายได้ยังไงกัน เพราะว่าเทพไม่เคยห่างพวกเขาไปไกลไง เพราะพวกเขาภักดีต่อทางเลือกของตนเอง เอา choice แรกดีกว่า เพราะว่าเทพไม่เคยทอดทิ้งเขาครับ คืออย่างจงหลี่ก็ไม่เคยไปไหนอยู่แล้ว อ่า อืม เธอพูดถูก ไม่ว่าจะมี vision หรือไม่มี ผู้คนก็ยังต้องทำงานเพื่ออนาคตที่ไร้ขอบจำกัด นั่นคือแรงผลักดันสินะ พวกเราก็เหมือนกัน เราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อช่วงเวลาดีๆในอดีต หรือเพื่อตระหนักรู้ตนเองในปัจจุบัน แต่เราทำแบบนี้เพื่อสนับสนุนกันและกัน และทิ้งร่องรอยและเสียงของเราไว้ในยุคต่อๆไป
บางทีเมื่อเวลาผ่านไป แคซึมอาจจะกลายเป็นอนุสรณ์ของเราก็ได้นะ ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยหลุมและหุบเหว เปียกโชกไปด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาของคนงานเหมืองรุ่นสู่รุ่น และมันยังเป็นสักขีพยานของเส้นทางยากลำบากที่เราได้เลือกไว้ เหมือนกับอนุสรณ์หินนี่ไง ในอีกห้าร้อยปี อ้าวไม่สิ ในอีกพันปี มันก็ยังคงอยู่ที่นี่ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการเสียสละของเหล่าทหารไม่ได้สูญเปล่า <laughs> ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เห็นมัน แต่ถึงตอนนั้น หวังว่าจะมีคนมาดื่มอวยพรให้คนงานเหมืองที่น่าสงสารอย่างพวกเราสักแก้ว ฉันก็พอใจแล้วล่ะ Millelith ที่ไม่ไหวหวั่นปลดล็อก achievement เทือกเขาพันปี quest สำเร็จแล้ว
อ่า เสร็จไปอีกหนึ่ง quest ที่เป็น quest โลกและเป็น quest สุดท้ายที่มีชื่อเสียงเมือง
และแน่นอนว่าทุกครั้งที่เราทำ quest โลกเสร็จและมีชื่อเสียงเมืองขึ้น ก็ต้องไม่ลืมที่จะกลับมา ถ้าเป็นหลี่เย่ก็คุยกับคุณหยูนะ เพื่อมาเช็คชื่อ quest เหมือนเดิม คราวนี้นี่เป็น quest สุดท้ายและ เป็น quest สุดท้ายแล้วที่เป็นชื่ออ่ามีชื่อเสียงเมืองขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ quest โลก quest สุดท้าย ข้างล่าง Chasm อาจจะยังมี quest ลับหลงเหลืออยู่ก็ได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นน่าจะเป็น quest ของไอ้เจ้าฟาตุยที่ยืนอยู่ตรงแคมป์แล้วเรายังไม่ได้ไปคุยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันละกัน คุณหยูอ่ะมาคุยกันหน่อย เช็คชื่อ quest นี่เห็นป่ะฮะ ตอนนี้ quest ที่เป็นชื่อเสียงเมืองของหลี่เย่เนี่ยผมทำครบแล้วนะ ห้าสิบเอ็ดเท่าห้าสิบเอ็ด เลย quest สุดท้ายที่เราเลือกจะทำก็คือนี่ครับเทือกเขาพันปี ซึ่งเป็น quest ที่เกี่ยวกับการเก็บของสักการะให้ครบหกชิ้นตามที่ต่างๆ ซึ่งเราต้องไปสำรวจเจอด้วยตัวเองนะฮะ ซึ่งตอนที่เราคุยกับไอ้ เอ็น พี ซี Wang ในตอนแรกมันก็จะอ่าแพนกล้องไปให้ดูแล้วแหละว่าเออมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ แต่ว่าหลายคนอาจจะจำไม่ได้ ก็ผมก็ไปวิ่งเช็คให้แล้วนะว่าอ่าทั้งห้าชิ้นหกชิ้นเนี่ย มันเก็บได้จากจุดไหนบ้างก็บอกไปแล้วน่าจะช่วยได้บ้าง เทือกเขาพันปีก็อ่าเช็คเรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง quest แล้วก็น่าจะหมดแล้ว ไม่สิ ไม่ใช่น่าจะหมดแล้วสำหรับอ่า quest โลกที่มีชื่อเสียงเมืองของหลี่เย่ก็หมดเท่านี้สำหรับ patch สองจุดหก ซึ่งอัปเดต map Chasm มานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครที่มาดูโดยตั้งใจหรืออาจจะหลงมาดูโดยไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ถ้าหากว่าดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วได้ประโยชน์ไปว่า อ๋อกำลังหาของสักการะหกชิ้นอยู่เลย ที่แท้ชิ้นนี้ที่ยังหาไม่เจอมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอง ได้ประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมกันด้วยนะผมขอบคุณมากครับ